สวัสดีครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวเสื้อพัดลมนะครับเป็นของ BURTLE นะ ก็เป็นสามรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นซื้อเสื้อนะครับแถมฟรีพัดลมจากราคาปกติจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับแถมฟรีพัดลมเหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มและน่าสนใจมากเลยเพราะราคาปกตินะเสื้อก็ สองพันห้าร้อย แล้วนะครับพัดลมอีก สองพัน กว่าบาทรวมๆก็ สี่พัน กว่าบาทเนาะ แต่นี้ สามพัน นะครับได้พร้อมพัดลมเลยทั้งหมดนี้มาทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับที่มีให้ดูกันสองแบบแรกนี้จะเหมือนกันนะก็มีมาให้สองลายนะครับก็เป็นลายพรางแบบสีดำแบบนี้แล้วก็ลายพรางนี่เป็นสีดำเหลืองแบบนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อกั๊กนะครับเสื้อแขนกุดตัวเนื้อผ้าของเขาจะเป็นผ้าโพลีเตอร์กับตัว ไนลอนนะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ลมเหมือนผ้าร่มครับตัวเนื้อผ้านะครับสามารถกันแสง ยู วี ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของผ้าคัตตอนนะครับตัวนี้สามารถกันสะเก็ดไฟได้นะครับซึ่งเป็นผ้าคัตตอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนื้อผ้าเขาก็จะดูดีนะครับราคาก็จะแพงขึ้นมากว่าสองตัวนั้นเนาะตัวนี้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทก็แถมฟรีพัดลมเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ประกอบกับตัวพัดลมมาให้เรียบร้อยสำหรับตัวเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับสายช่างโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่ามาในรูปทรงของเสื้อช่างเนาะทีนี้มาดูในส่วนของตัวพัดลมก็เป็นขนาด ห้า โวลต์นะครับนะสเปคก็ตามนี้เลยด้านหลังนะครับ ภายในชุดของตัวพัดลมก็จะประกอบไปด้วยตัวพัดลมสองตัวนะพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวพัดลมนะครับสองตัวเนาะเป็นแบรนด์ของ BURTLE แบบนี้ด้านหลังก็เป็นเคียวซิล่านะครับก็เป็นแบรนด์จากไต้หวันแบบนี้ให้มาสองตัวนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวผ้าคลุมกันฝุ่นนะ ก็สำหรับใครที่ทำงานในพื้นที่ที่ฝุ่นเยอะก็สามารถเอาคลุมพัดลมไว้ได้นะครับตัวสายเขาให้มาก็เป็นหัวไซส์ C นะก็สามารถใช้งานร่วมกับ power bank ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกับตัวเสื้อพัดลมกันเลยดีกว่าโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อของตัวพัดลมเนาะเป็นเสื้อแบบเสื้อกั๊กนะครับ BURTLE เป็นไซส์ L นะ เลนลายพรางสีดำนะครับเนื้อผ้าก็จะเป็นโพลีเตอร์บวกกับไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย ประมาณนี้เดี๋ยวเราประกอบตัวพัดลมกันเลยดีกว่านะครับ แค่นี้นะครับวิธีการประกอบตัวพัดลมเข้ากับเสื้อก็ง่ายๆแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็นำตัวตัวสายเขาจะให้มาเป็นหัวลักษณะแบบนี้ สองหัวนี้ก็คือต่อเข้ากับตัวพัดลมนะแล้วก็ส่วนตัว Type C นะครับก็เสียบกับตัว power bank ของเรา โอเคครับแค่นี้เองนะครับสำหรับในเรื่องของการประกอบกับตัวพัดลมเนาะ เรียบร้อยครับที่เหลือก็เอาสวมใส่ได้เลย ตอนนี้ผมสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะน้ำหนักประมาณหกสิบสามนะครับใส่ตัวไซส์ L ก็จะได้ทรงประมาณนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบเสื้อแขนกุดเนาะก็จะเป็นแบบ อารมณ์เหมือนเสื้อกั๊กนะครับตัวเนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะ บางและก็เบามากนะเพราะว่าเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไนลอนนะครับสามารถกันลมได้นะครับกันน้ำได้ในระดับหนึ่งตัวซิปนะครับสำหรับตัวเสื้อกั๊กตัวนี้ซิปเขาให้มาเป็นของ ที เอส ซี นะในส่วนของเรื่องกระเป๋านะครับก็ให้มาสองกระเป๋าด้านหน้านะครับด้านข้างแบบนี้ มีกระเป๋าตรงอกนะครับตรงนี้หนึ่ง นะครับก็ให้มาค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วก็มีรายละเอียด detail นะตรงนี้จากแบรนด์ของเขา BURTLE นะครับตรงด้านข้างด้านขวานะครับ ก็มีกระเป๋าอีกด้านหนึ่งเนาะก็จะเป็นระบบล็อกเป็นปุ่มแบบเนี้ยเออก็เจ๋งดีนะ เนี่ยไม่ใช่แบบตีนตุ๊กแกนะแต่ว่าเป็นปุ่มแบบดีไซน์สวยดีนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับมีกระเป๋าอีกตัวหนึ่งนะบอกไปก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับเอาไว้ใส่กับ power bank นะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้เราก็สามารถเสียบนะครับต่อกับ power bank เลยนะครับอันนี้ผมก็เป็น power bank ทั่วๆไปนะที่เอาไว้ใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือเนาะแน่นอนว่า power bank ต้องเป็นหัวที่เป็นรองรับตัว Type C แบบนี้ด้วยนะครับ เสียบแล้วมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะส่วนในเรื่องของระยะเวลานะครับโดยสเปคของเขานะถ้าแบตเตอรี่หรือว่า power bank นะครับขนาด หมื่น แอมป์จะอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับประมาณนั้นเสร็จแล้วก็นำตัว power bank นะ ไว้ด้านในก็ได้นะครับหรือว่าด้านนอกก็ได้แล้วแต่เราเลยอันนี้ผมก็เอาไว้ด้านในแบบนี้ อ่าแล้วก็รูดซิปปิดเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้พัดลมทำงานนะครับลมก็จะขึ้นมาช่วงคอนะ นี่นะครับก็อยู่รอบๆคอเลยในส่วนของช่วงแขนนะครับ ตรงนี้เขาจะรัดไว้นะลมก็จะไม่ได้ออกนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบสายรัดเหมือนกันป้องกันลมออกนะซึ่งลมจะออกได้ทางเดียวก็คือ ทางด้านบนนะครับก็ให้ความรู้สึกที่เย็นสบายเลยนะครับซึ่งตัวเสื้อพัดลมของเขาสามารถลดอุณหภูมิจากอุณหภูมิปกตินะลดไปได้สูงสุดถึงห้าองศาเลยนะครับซึ่งถือว่าเจ๋งมากนะสำหรับใครที่ทำงานกลางแจ้งเนาะหรือว่าทำงานในพื้นที่ที่อับชื้นนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ของเขาค่อนข้างสวยนะครับสามารถใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะเดินป่าก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องทำงานสายช่างอย่างเดียวเนาะเนี้ย สวยดีนะครับตัวนี้เป็นลายพรางสีดำพัดลมก็อยู่ทางด้านหลังนะครับ เสียงไม่ได้ดังมากนะ ก็พอรับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของห่วงนะตรงนี้ก็จะมีใส่ห่วงนะครับสำหรับใครที่เอาไว้ เอาของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับส่วนด้านหลังก็จะมีรูอยู่นะครับสำหรับเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ safety นะที่เป็นสายที่มันจะโผล่มาทางด้านหลังเนาะเขาก็มีรูมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในช่วงของตรงด้านคอนะครับตรงนี้นะเขาจะมีช่องนะครับหรือว่าตัวกระเป๋าที่สามารถใส่พวกเจลความเย็นได้เพิ่มอีกนะนี่นะครับก็เวลาทำงานกลางแจ้งแบบร้อนจัดๆเนาะก็ใส่ไว้ก็ได้นะครับซึ่งลมมันก็จะตีตัวเจลขึ้นมารู้สึกเย็นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ สำหรับแบบนี้เนาะสวยนะอันนี้อารมณ์แบบเป็น ลุยๆหน่อยเป็นแฟชั่นได้นะครับมาดูกันที่อีกตัวหนึ่งนะครับอย่างแรกคือเนื้อผ้าของเขาเนาะอย่างที่บอกไปเป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็นเส้นใยสังเคราะห์จากธรรมชาตินะก็เลยได้ในเรื่องของป้องกันสะเก็ดไฟได้นะครับอย่างเช่นสะเก็ดไฟเครื่องเจียหรือว่าไฟเบอร์ต่างๆซึ่งมันก็จะไม่ติดไฟได้ง่ายนั่นเองนะครับสำหรับตัวเนื้อผ้าของเขาค่อนข้างหนานะ ก็เป็นยูนิฟอร์มแบบสายช่างเลยนะครับในส่วนของเรื่องกระเป๋าด้านในนะครับก็จะมีแค่กระเป๋าเดียวเนาะสำหรับใส่ตัว power bank ตรงด้านบนนะครับก็จะไม่มีในส่วนของตัวเจลเหมือนกับตัวเสื้อกั๊กตัวนั้นเนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสายที่ปรับนะครับในเรื่องของขนาด คอปกได้นะก็ยืดแบบนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ L เนาะอันนี้ผมก็ประกอบตัวพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวซิปนะครับของตัวนี้เขาจะให้มาเป็นซิปของ วาย เค เค เนาะก็เป็นซิปดังเลยนะครับเสื้อแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์ก็ใช้ซิปตัวนี้กันนะครับแล้วเขาก็จะมีสลักนะครับแบรนด์ของเขาด้วยนะครับ BURTLE นะครับติดไว้นะครับด้านหลังก็จะเป็น วาย เค เค แบบนี้ อ่าตัวนี้ก็ราคาเขาจะแพงหน่อยนะครับแต่ได้มาเรื่องของคุณภาพวัสดุที่ดีขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองใส่กันดู โอเคนี่ก็จะเป็นไซส์ L นะก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับด้านล่างก็จะมีกระดุมนะครับ แบบแปะแบบนี้ รัดไปอีกทีหนึ่งแล้วก็แน่นอนครับมีสายรัดนะป้องกันลมออกทางด้านล่างส่วนตัวแขนนะครับก็จะเป็นกระดุมแบบแปะเหมือนกันมีสองตัวแบบนี้ รายละเอียดของตัวกระดุมของเขานะครับก็สวยงามนะ นี่นะครับมีสลักชื่อแบรนด์ของเขาเลยนะ แล้วก็ชื่อรุ่นต่างๆนะครับแบบนี้สวยเลย detail ต่างๆต้องบอกว่า ดีไซน์มาได้สวยมากในส่วนของตัวกระเป๋านะครับก็มีสองช่องนะครับทางด้านหน้าแบบนี้ ด้านหนึ่งจะไม่มีตีนตุ๊กแกนะ แต่ด้านขวามือนะครับจะมีตุ๊กแก ล็อกให้แบบนี้ ตัวกระเป๋าบนนะครับก็มีมาให้เช่นกันสองด้านเลยนะครับเป็นแบบกระดุมแปะเหมือนกันปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็มีกระเป๋าหนึ่งตรงนี้นะครับเป็นซิป ลึกค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ลึกมากเหมือนกันส่วนในด้านข้างนะครับแขนด้านซ้ายเนาะก็จะมีช่องนะครับสำหรับเก็บพวกปากกาต่างๆดินสอต่างๆได้นะครับ มีแค่ด้านเดียวนะ เดี๋ยวลองใช้งานกันดู ก็เหมือนเดิมครับเสียบ power bank ได้เลยปึ๊บ อ่ะก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ครับ ในส่วนของลมนะครับ ตัวนี้จะออกทั้งตรงแขนเลยนะครับ ตรงแขนนี้ลมก็จะตีออกมานะ ทั้งสองด้านแล้วก็ออกทางด้านบนนะครับ ตรงช่วงคอนะครับ แน่นอนว่าให้ความเย็นที่สบายเลยนะ นะครับ ด้านหลัง ก็มีในส่วนของตัวพัดลมแบบนี้ โอเคนะครับ นี่ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเสื้อพัดลมนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะก็จะมี สอง รุ่นแรกที่เป็นเสื้อกั๊กนะครับ หรือว่าเป็นเสื้อแขนกุดแบบนี้มาให้ สอง ลายนะครับ ก็จะเป็นลายพรางสีดำนะครับ กับสีเหลือง สีสันสวยงามเลย ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับใช้งานได้ แฟชั่นกว่าอเนกประสงค์กว่า และก็ราคาถูกกว่า ส่วนใครที่ทำงานในสายช่างนะครับ อยากได้ยูนิฟอร์มที่ดูเป็นช่างขึ้นมาหน่อยก็เป็นผ้า cotton ตัวนี้ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อย ก็สามารถกันในเรื่องของสะเก็ดไฟได้นะครับ แล้วก็ใส่แล้วดูเท่อ่ะใครที่สนใจอยู่นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ iTOOLMART ได้เลยนะ ซึ่งก็จัดโปรโมชั่นแถมฟรีพัดลมกันอยู่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ก็เป็นเสื้อจากแบรนด์ในเครือของเคียวเซล่านะครับ คุณภาพเราไว้ใจกันได้อยู่แล้วครับ ประมาณนี้